งานล่วงครับผม ปลานิ่งครับใส่กำลังทอด ก็ครับ ตีหน้าดินมือนี่ แล้วก็เกี่ยวด้วยไส้เดือน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้พาพี่น้องมา คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับบางพลีครับ โอ้มือมาเมื่อกี้นี่ คนหมดยางหลายเลยครับเต็มคลองอยู่ หาหมูลงแถวบ่ได้ครับผม ก็เป็นทริปแรกที่มา คลองส่งน้ำนี่ครับผม เราลองดูกันว่าสิมีแต้มไหมพี่น้องในช่วงเมาครับ ว่าพี่น้องเขาเจ้า เขามาหากันหลายคน เต็มเลยครับผม ตามรุ่นตามเชียร์ครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดแล้ว3 คัน เหยื่อก็เป็นเหยื่อ มะเขือสูตรหนึ่ง แล้วก็มี ไผ่เหลืองไผ่เหลืองแล้วก็มีไส้เดือนเจียวตะขอหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เราลุ้นกันครับผม เส้นเบ็ดเส้นแห เต็มแล้วครับ หากินแล้วครับ มาเมื่อกี้นี่ มาตั้งแต่พูนตั้งแต่ แยกบางนาตราดจนว่าฮอดประตู เลยโรงพยาบาลในพุ่นครับ บุ้ยมองลงเลยในวกรถขึ้นมา พออยู่จิตนี่แหละครับ มาแล้วครับ ตัวแรกของคลิป4 นิ้วครับผม สวยๆปลานิ่นครับ แถวแรกมาแล้วครับมันๆครับ ตัวแรกจากคลองสุวรรณภูมิปลานิลครับ ปลานิลน้อยไส้งามๆ จ้ะ แถวที่สองมาแล้วครับ ไส้งามปลานิลน้อยไส้งาม อันที่สองครับ หน่อยพี่น้องเบิ้งสภาพรอบๆไม้ครับ โอ้รถวิ่ง พลุกพล่าน นักตกปลากันหลายครับผม โน่น ตอนนี้เงียบพักใจแล้วครับ หลังจากที่ได้มา2แต้มกันเงียบ จนต่อกันยาวๆครับผม มาแล้ว แต้มที่3ครับผม ปลานิลใสสวยๆงามๆ3แต้มแล้วครับ 3แต้มแล้วครับผมมันๆครั้งแรกที่มากันโอเคอยู่ครับ ก็ได้ไปทอดอยู่ครับผม3แต้มแล้วมัน โอ้ แต้มที่สี่ครับ สีตามแล้วครับ <laughs> วันนี้น้อยไซส์งาม มาอีกตัวแล้วครับแต้มที่5ครับผม ปลานิลไซส์งาม มาอีกแต้มแล้วครับ ปลานิลน้อยไส้งามๆ แต้มที่6ครับโอ้ย3 นิ้ว ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่น้ำกันมาตั้งแต่เที่ยงครับผมตอนนี้ก็ เกือบ5 โมงแล้วครับ4 โมงครึ่งแล้ว ครับโอเคอยู่ครับครั้งแรกของทริปที่มา คลองส่งน้ำแห่งนี้กัน ได้แต้มอยู่ครับ6 แต้มอันนี้ตัว2 นิ้ว3 นิ้วนะครับ ในกำลังทอดครับผมโอเคครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับจะได้อำลาพาจากพี่น้องกลับบ้านครับซอนครับผมจะได้เก็บอุปกรณ์กลับบ้านครับขอขอบคุณครับสำหรับการ รับชมสำหรับ กำลังใจดีๆครับผม ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ท้ายนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ตัวนี้สวยที่สุดครับกำลังติดปิดคลิปกลับบ้านแล้วครับผม <laughs> กำลังเก็บอุปกรณ์แล้วครับ ไปผู้ไทยครับ งานร่วงครับผม หมายนี้ครับใส่กำลังทอด 1 2 3 4 5 6 7 แต้มครับใส่กำลังทอดครับผม นี่ครับมันครับมัน